จ้าวันนี้เรามีต้มเนื้อร้อนๆจ้าต้มเนื้อแซ่บๆจ้านี่ ใส่หน่อไม้ด้วยนะจ้าต้มแบบลาวๆบ้านๆจ้ะ นี่เนื้อเปื่อยๆจ้ะต้มเนื้อเปื่อยได้จะเด้อนะครับนะสดร้อนๆอากาศก็ฝนตกแต่เช้าจ้าอากาศครึมๆอืม จะได้มีแรงมีแรงมีแรงนี่ เปื่อยๆเลยจ้าเปื่อยๆเลยต้มเนื้อเลยจ้ะเด้อนะครับอ่ะ จัดไป จ้าอีกหนึ่งเมนูโปรดข้าวผัดไข่จ้ะอ่ะนะ มีข้าวเหลือนะครับแล้วก็ทำเป็นไข่เจียวแล้วก็เอาข้าวลงนะครับ คลุกๆกันไปเลยโคเรโคเรจ้าเป็นข้าวผัดไข่จ้ะอ่ะ กินง่ายๆจ้าจะได้ไม่ต้องไปอุ่นข้าวอีก นี่เมนูคนขี้คร้าน ผัดรวมกันเป็นโลดแล้วก็แล้วจ้า ปรุงรสไปจ้าน้ำมันหอยไป น้ำมันหอยซอสฝาเขียว ผงนัวสักหน่อยก็เด็ดแล้วจ้าข้าวผัดไข่จ้าหอมๆอ่าวันนี้เรามีไข่ดาวแฝดจ้ะอ่ะ กินแบบสบายๆจ้าครับนะ อืมสูตรน้ำมันน้อยๆจ้ะ เออลุ้นว่าจะติดกระทะไหม <laughs> เอา กินง่ายๆจ้ะข้าวสวยร้อนๆแล้วก็ซอสฝาเขียวโปะเข้าไปจ้านี่นี่แหละ ไข่เยิ้มๆแบบนี้แหละเด็ด อ่ะเมนูง่ายๆของเราจ้ะ กินจังซี่ละค่อยสิรวยจ้ามา จ้าเรามีปลาทูตัวใหญ่จ้าเต็มกระทะเลยนะฮะตัวเดียวหกสิบบาทไปเลยจ้ะ ตัวใหญ่ๆเลยนะทอดกรอบเกรียมกรอบเกรียม แซ่บๆจ้าปลาทู นี่ ปลาทูตัวใหญ่ๆจ้านะกินกับน้ำพริกกะปิจ้ะอ่ะ มาเสร็จแล้วตักใส่จานจ้ะจาน จานใหญ่นะจ๊ะนี่อ่ะมามามาแล้วก็มีหน่อไม้ไร่จ้ะหน่อไม้ไร่กับน้ำพริกกะปิจ้านะครับมาแซ่บๆจ้ะ หน่อไม้ไร่น้ำพริกกะปิจ้านะครับนี่ปลาทูตัวใหญ่เลยนะครับมา อ่าเรามีข้าวผัดกุนเชียงจ้านะกุนเชียงแซ่บเมืองพลพิสัย ติดตู้เย็นไว้จ้ะเวลามีข้าวเหลือเราก็ผัดจ้ะ สูตรเราก็จะทำเป็นไข่เจียวสองฟองจ้าแล้วก็เจียวไข่แล้วแล้วก็ ใส่ กุนเชียงลงไปจ้าแล้วก็ใส่ข้าวลงไปจ้านี่จะเป็นสูตรของเราจ้า อ่าหอมๆแซ่บๆจ้าข้าวผัดกุนเชียงจ้า สั่งได้จ้ากุนเชียงแซ่บเมืองพลพิสัยนะคะไม่มันมากแล้วก็ไม่หวานแล้วไม่ใส่สีนะจ๊ะ โอท็อปโอท็อปพลพิสัยเด้อจะเด้อโอท็อปโอท็อปต้มแกงเส้นจ้านะครับใส่ กระดูกต้มซุปจ้ากระดูกเล้งจ้ะอ่ะหอมซอยโรยไปเลยจ้ะแล้วก็มีหมูสับ มีหมูยอนะจ๊ะอ่ะวุ้นเส้นสักเล็กน้อยจ้ะสดฮ้อนๆจ้ะอ่ะ ช่วงนี้อาหารเพื่อสุขภาพจ้าเน้นกินต้มๆจ้ะสดร้อนๆจ้ะมา แกงเส้นนะจ๊ะเด้อนะคะมา ตามวัตถุดิบที่มีจ้ะแกงเส้นเหนียวนุ่ม กระดูกเปื่อยๆจ้านี่เป็นชิ้นใหญ่ๆเลย เคี้ยวงุบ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  จัดไปจ้ะ จ้าเรามีต้มแซ่บเนื้อจ้านะครับเป็นเครื่องในงัวจ้ะแล้วก็ใส่ลูกชิ้นงัวจ้านะครับมา ใส่หน่อไม้จ้าแกงแบบลาวๆจะต้มใส่หน่อไม้นะครับนี่ อ่ะ มะนาวซอยหอมซอยมะนาวบีบจ้านะครับ ใส่หอมแดงเยอะๆนี่มีหอมแดง แซ่บๆนัวๆสดฮ้อนๆจ้านะครับต้มแซ่บงัวจ้า ต้มแซ่บเด้อจะเด้อนะครับอืมเอาจัดไปโอ้ร้อนเลย จ้าเช้านี้เรามีไข่เจียวจ้าทอดไข่เด้อจะเด้อนะกินง่ายๆจ้า ออกจะแนวกลมรี กลมรีหรือกลมแบน <laughs> กลมรีหรือรีแบนนะเอออ่ะ โชว์สเต็ปกับไข่ปุ๊บนี่โอ้โห วันนี้ไม่ไหม้จ้าวันนี้โอเคเลยนะครับนี่ กรอบเกรียมกรอบเกรียมสูตรน้ำมันน้อยๆนะครับมา ข้าวสวยร้อนๆจ้าใส่ซอสแม็กกี้หน่อยก็อร่อยแล้วจ้า